ความเดิมตอนที่แล้ว
มึงสามารถขี่ไก่กูได้นะโลกจงกลัวจงกลัว จง <laughs> ตัวช้างไก่พืชกูลุยลูก
ความในตอนนี้
ความเจ็บปวดคือการหายใจ <laughs> จะหมดแล้วโอ้ ไก่แบบมีไก่มีกล้ามว่ะแม่เจ้า <laughs> Good evening Red วันนี้เป็นวันที่สดใส แล้วฟันของไอ้ช้างไก่พืชนี่ก็เริ่มเน่าแล้วด้วยเอาล่ะวันนี้เองต้องเปลี่ยนปากใหม่แล้วนะลูก บังเอิญว่าบนเกาะนี้ไม่มีหมอฟันฉะนั้นลืมเรื่องทำฟันไปได้เลยสวัสดิการก็ไม่มีด้วยฉะนั้นกูไม่ยอมเสียตังค์กับมึงหรอกเพราะมึงเปลี่ยนปากใหม่เปลี่ยนหัวใหม่เลยง่ายกว่าเอาล่ะวันนี้ผมมีแผนว่าผมจะพาช้างไก่กุ้งนี่ไปเก็บชิ้นส่วนเพิ่มครับผมเพราะว่าผมเริ่มรำคาญหูช้างแล้วดูดิดูมันพับไปพับมาดิมองไปยังไงก็เหมือนกับ camel ball sack หรือพูดภาษาไทยก็คือเหมือนไข่ไข่อูฐโง่ๆอ่ะคือเดินเดินไปมันก็พับตีปบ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 อย่างเงี้ยเห็นแล้วไม่สบายใจอย่างแรงเลยครับผมก็เลยว่าจะต้องไปล่าของสักนิดหนึ่งอะนะอ่าช้างไก่พืชเราควรไปตรงไหนกันดีเนี่ยตอนแรกเข้ามาตรงนี้ผมนึกว่าจะมีประตูเนี่ย เอาล่ะน่าจะต้องขึ้นไปข้างบนนู้นฮะอ่ะไปลุยเอาล่ะพอขึ้นดินแดนนี้ไปก็เป็นดินแดนที่เราไม่เคยเจอมาก่อน อ่าไปนี่คือดินแดนสนธยาแห่งใหม่ช้างไก่พืช พอมาถึงตรงนี้เองจะได้เพิ่มชิ้นส่วนและเองจะได้เปลี่ยนชื่อนิดหน่อยด้วย โอเคอ่ะล่ะผมเห็นตัวแปลกๆตัวนู้นนะไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่ผมอยากรู้ก็เลยไปดูสักก่อนเถอะ อ่ะแต่ก็ก่อนอื่นขอเคลียร์เรื่องหนึ่งนะช้างไก่พืชมึงช่วยเปลี่ยนเสียงตัวเองหน่อยได้ไหมคือเสียงมึงขู่สู้อย่างนี้กูแบบรู้สึกรำคาญละเกินเพื่อนโอ้อันนั้นเหยื่อใหม่วะเอาล่ะไปแผนเดิมนะเราจะใช้ formation ปีกกระเรียน เองไปทางซ้าย ข้าไปทางขวาไปช้างไก่พืช เฮ้ยแต่ก่อนอื่นขอหยิบอันนี้ก่อนเอาล่ะ formation ปีกกระเรียนลูกพ่อไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรแต่บนก่อนนี่ตัวอะไรก็ลำบากอุบาทมันก็หมดแหละเอ๊ะเดี๋ยวก่อนอันนั้นคนปะสวัสดีชาวพื้นเมือง มาดี ไม่ทำร้ายโอเค รู้สึกว่าพวกนี้จะสงบแฮะ อ่าสวัสดีแต่ What the เออกูบอกมาดีเพื่อนมาดีช้างไก่พืชอย่าไปกัดมันชิบหายอ๋อทีนี้กูต้องฆ่าคนอีก โอ้ยมันมีปืนด้วย เฮ้ยมันโหดกันจังวะช้างไก่พืชลานวิ่ง ช้างไก่พืช กูตาย หนีหนีอ่ามาทางนี้ให้กูขึ้นให้กูขึ้นลานวิ่ง กูมาผิดที่กูมาผิดที่อย่างแรงช้างไก่เออ Help เป็นไปตามคาดเอาล่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นว่าช้างไก่พืชลูกพ่อ โอ้โหกลับมาตรงนี้เลยไกลจังวะเอาล่ะผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น แต่เอาเป็นว่าเราไม่ไหวสำหรับเกาะฝั่งนั้นฮะแต่ผมว่าเกมนี้มันต้องมีแบบเอ่อวิวัฒนาการของการเดินทางไปแบบเรื่อยๆนะ เออไม่แน่เมื่อกี้ผมอาจจะข้ามขั้นตอนก็ได้ก็เลยตายแบบโอ้โหตายอนาถมากของหายอยู่ฝั่งนู้นเยอะแยะเลยแต่ไม่เป็นไรฮะตราบใดที่ผมยังอยู่กับไอ้ช้างไก่พืชของหายก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่จะว่าไปเอ่อ โอเคอันนี้ยังอยู่ what the ผมเมื่อกี้เมื่อกี้มีใครอ๋อเพื่อน มึงควรไปเช็คลูกตาได้นะ <laughs> ว่าตากูไม่ปกติแล้วแหละ <laughs> โอ้ตายตายตายบางครั้งผมก็ควรเอาสมองตัวเองไปเช็คได้แล้วนะว่าการที่มาอยู่กับสัตว์ประหลาดแล้วก็โดนกระทบกระเทือนบ่อยขนาดนี้มันทำอะไรมั่งแต่นั่นก็คืออีกข้อเสียของการประจนภัยฮะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าวันไหนเราจะกระทบกระเทือนทางสมองแล้วก็ทำให้แบบเอ่อตาข้างหนึ่งมันเป๋ไปเป๋มาอย่างนั้น โอเคเอาล่ะถึงฐานแล้วละช้างไก่พืชถ้าจำไม่ผิดเรามีของวางไว้แถวนี้อยู่ใช่ปะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนไอตัวนั้นผมไม่เคยเห็นมาก่อนแฮะมันคือตัวอะไร เป็นคำถามที่ไม่น่าถามในก่อนนี้อย่างแรงเลยมันคือตัวอะไรเนี่ย เอาล่ะเพื่อนเองคือตัวอะไรเองตีก่อนเป้าสภาพมึงเหมือนหมูป่าเลยแฮะแต่หมูป่าบ้านกูมีสีขาวอากล้าตีกูก่อนช้างไก่พืชขย้ำคอมันลูกพ่อเดี๋ยวพ่อไปช่วยต่อยมันอีกแรงซัดหน้าแม่ม อ่ะไปช้างไก่พืช formation นกกระเรียน อ้าเอาหาย มาดิมาดิมาดิไอหมูเวนมึงกลับมาดิมาสู้กันแบบลูกผู้ชายแองกี้บอโหเลือดเยอะซะด้วย เอาละเอาละช้างเอ้ยช้างไก่พืช ช้างไก่พืชกลับมาก่อน You're gonna be dead man หยุด เออช้างไก่พืชกูสู้ไม่ได้เลยเนี่ยเอาละแต่ถ้าเกิดผมสามารถอ้อมไปข้างอะ no ช้างไก่พืช ไอ้หมูเวนกูต้องฆ่ามึงให้ได้ไม่วันนี้กับพรุ่งนี้ วันนี้กูจะแตกเหนือหมูป่า fuck you เออเออ นี่เพื่อไอ้ช้างไก่เพื่อนลูกกู ไอ้หมูเวน แม่งไง ตายเลย เอาไงล่ะทีเนี้ย ช้างไก่เพื่อนลูกพ่อ respawn ได้ไหมลูก ช้างไก่พืชเหลือตัวกูคนเดียวในโลกที่แสนโหดร้ายนี่แหละ เออเวรกรรม เวรเอาแล้วไงสัตว์เลี้ยงกูตายหาดซะแล้วแล้วไม่มีอุปกรณ์อะไรที่แบบ ทำอีกได้เลยอ่ะ ชิ้นส่วนก็ไม่มี เฮ้ยกูต้องหาไข่ตัวอะไรสักอย่างแทงแล้วโอ้ยตัวนั้นผมจะไหวป่าวะเนี่ยไม่น่าจะไหวแฮะผม อากาศแดมิดเออจะเอาละฮะเมื่อกี้กูเพิ่งเสียช้างไก่พืชไปสปิริตนักสู้กูพุ่งเต็มร้อย ตายกูไม่รู้เหมือนกันมึงคือตัวอะไรมาจากหนังปีศาจเรื่องไหนแต่มึงตายว้า เฮ้ออย่างน้อยก็ได้ชิ้นส่วนมันมา แต่อยากได้ชิ้นส่วนเยอะกว่านี้เมื่อกี้ได้แค่กี่ชิ้นวะเนี่ยตา แม็กไดโนบอดี้แม็กไดโนบอดี้ชิ้นส่วนไดโนเสาร์เหรออืมน่าสนใจอาจใช้ประโยชน์ได้แต่จะว่าไปไก่ลูกพ่อ ไก่มานี่ลูกมานี่ลูกเมื่อกี้กูเพิ่งเสียช้างไก่พืชไปกูต้องการชิ้นส่วน What the fuck is that เอ็งตัวอะไรวะเนี่ย เอ่อ พิกเจียนนก หมูพิราบโอ้ God ก่อนมึงเกิดมาเนี่ยเขาต้องทำแบบ จดหมายขออนุญาตรัฐบาลไหมความน่ารักนี้ไม่มีที่ใดเทียบเทียมฮะ อ่าลูกนี้พาช้างไก่พืชเดินอยู่แถวนี้ก่อนดีกว่าวะก่อนที่จะไปตรงนู้น เออ แค่สัตว์แถวนี้ก็แบบนึกว่าผมเห็นหมดแล้วฮะแต่โลกนี้มันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยเอาล่ะฟังไว้ฮะทุกคนข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือถ้าทุกคนเลี้ยงช้างไก่พืชกรุณาอย่าให้มันสู้กับไอหมูป่าบ้าๆบอๆถ้าเกิดไม่รู้ strength ของมันไม่ไหวฮะถ้าไม่มีช้างไก่พืชผมไม่แน่ใจว่าผมจะสู้ตัวนู่นนี่นั่นได้หรือเปล่าฉะนั้นเราอาจจะต้องสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่แล้วฮะ ด้วยมือคู่นี้มือที่ทำให้ช้างไก่พืชตายอนาถ เอาล่ะเออเรายังมีของอยู่เหลืออยู่ใช่ไหม เยี่ยมฮะผมไม่เอาปากปากปูหรอกถึงมันจะดีก็เหอะแต่แม่งแบบมันอุบาทเกินไปอ่ะ อ่ะขาแมงมุมโอ้ย เอาล่ะสิ่งมีชีวิตต่อไปที่ผมจะสร้างถ้าทางจะอุบาทมากเลยแหละใครที่ทนดูไม่ไหวหรือว่าดูกับลูกเล็กเด็กแดงครับผมกรุณาปิดตาไว้เลยฮะโอเคได้เวลา สิ่งมีชีวิตใหม่เอ๋ยเจ้าจงปรากฏตัว กูไม่อยากกูจะสร้างอุบาทที่กูช้างไก่เพื่อนได้เออเออ say hi to สปิเกตหน่อยครับผมเออแมงมุมหุ่นยนต์ไก่ โอ้ my god เออเล่นเกมนี้เสร็จกูตกนรกแน่นอนเลยพระเจ้าไม่ให้อภัยกูแน่นอนที่กูสร้างไอ้ทัวเวนนี่ขึ้นมาเนี่ย โอ้ my god โอ้มึงอุบาทมากเพื่อน สุดๆเลยเพื่อน เอาล่ะ เออ ขอเปลี่ยนขานิดนึงนะขาแบบเมื่อกี้เหมือนว่ามันจะเดินไม่เป็นว่ะ โอ้ my god มึงอุบาทมาก เอา ล่ะไม่กล้าแม้กระทั่งที่จะมองหน้ามันได้ซ้ำไปแต่เอาไปว่าเดินมาทางนี้ กูกูไม่มองแล้วกูไม่มองหน้ามันเลย ยิ่งมองยิ่งปวดใจกูสร้างตัวอะไรขึ้นมาวะเนี่ยเอาล่ะเพื่อนเรามาฆ่าตัวอะไรสักอย่างหาของดีกว่าเนาะนี่อย่างเช่นไอ้ตัวโอ้โหเลือดเลือดเฮล เฮลตายอีกกู แบบไอ้มีแต่ตัวแข็งแกร่งทั้งนั้นเลย เออ เพื่อนเด็ด Dead again. God fucking damn it. เอาล่ะทุกคนผมว่าผมน่าจะต้องกลับไปที่วัดแล้วก็ไป ฟื้นคืนชีพช้างไก่พืชมาก่อนนะเพราะว่าไอ้ตัวเมื่อกี้มันแบบ เกินคำบรรยายจริงๆฮะ เอาล่ะช้างไก่พืชลูกพ่อในเวลา คืนชีพ เออดีใจเหลือเกินที่ได้เจอเองช้างไก่พืชโอ้กูจะบ้าตายไก่ตัวเมื่อกี้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนผมพกได้สองตัวเลยแล้วเนี่ย แค่ ช้างไก่พืชกับ มึงชื่ออะไรนะช้างไก่พืชกับหุ่นมุมไก่แล้วกันแมงมุมหุ่นแล้วก็ไก่เอาล่ะช้างไก่พืชกับแคมป์เรากันดีกว่าไอ้หุ่นมุมไก่เองเดินไปข้างหลังชื่อ กูปวดหัวกับชื่อที่กูตั้งให้แต่ละตัว เฮ้ยไก่โอ้ โห นี่เป็นไก่ที่ปกติที่สุดที่ผมเคยเห็นมาก่อนเลย ไก่จริงๆชื่อสุดยอดมากไก่จริงๆกูเจอสิ่งมีชีวิตปกติบนเกาะนี้ สิ่งที่ต้องทำก็คือเด็ก เอาปีกมา yes เจอสัตว์ปกติทั้งทีอันนี้คืออะไรเนี่ย ฮาเวส stun squawk แหกปากและ stun มอนสำหรับไก่โดยเฉพาะอืมน่าสนใจตาบัวตาช้างหูช้างหูช้างคงไม่ต้องแล้วหรอมั้งผมว่าหูช้างไม่น่าจะมีประโยชน์เท่าไหร่และเกะกะมากเลยด้วยอ่าล่ะเอ่อเอาปีไก่มา อิ่วของเต็มนะล่ะป่ะกลับเดินกลับไม่อยากเชื่อว่าจะเจอ สัตว์แบบสัตว์จริงๆบนเกาะนี่ฮะสัตว์แบบปกติน้ำตาแทบไหลใจดิเต้นรัวๆเลยเอาล่ะช้างไก่พืชเองกำลังจะวิวัฒนาการไปอีกขั้น เตรียมตัวได้เลยก่อนอื่นเอาตาออกก่อนเพราะแม่มเกะกะพอมีลูกตาแล้วมึงชอบหันตามเอาปากออกด้วยเออนั่นแหละอยู่นิ่งๆไว้เอาหูช้างออกเกะกะ God damn หล่อขึ้นเยอะเลยว่ะนี่ช้างไก่พืชเวอร์ชั่นสองครับผมเสริมชิ้นส่วนที่เป็นขนสิงโตไปด้วยจะเปลี่ยนชื่อมันเป็นช้างไก่พืชสิงอ่ะนะแต่ไม่ไม่เรียกลำบากเรียกเป็นช้างไก่พืชเหมือนเดิมแหละสามพยางค์เอาล่ะป่ะ ผมอยากลองใช้ไอ้นี่ออกศึกดูฮะ ก็จะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากที่พัฒนาเพิ่มแล้วนิดหน่อยผมเพิ่มแผงข้างหลังไว้ด้วยให้มันดูแข็งแกร่งขึ้นครับผมผมจะได้ไปหาชิ้นส่วนเพิ่มได้เอาล่ะช้างไก่พืชงานเอ่องานแรกของเองก็คือขนปีกพยายามหาชิ้นส่วนปีกลูกอันนี้คือตัวอะไรเนี่ยไก่โง่เหรอ ยับไก่โง่ฮะผมต้องการผมต้องการปีกไก่ฉะนั้นน่าจะต้องฟาร์มนิดนึงแหละเอาล่ะมีไก่กำลังพบกับประสบปัญหาตรงนั้นฮะเราต้องช่วยฮะ เอาล่ะไม่ต้องห่วงไอ้ไก่ผอมแห้งกูมาช่วยแล้ว นี่แน่เป็นไงวีรบุรุษมาแล้วช้างไก่เพื่อลูกพ่อฆ่ามัน เออนั่นแหละโอ้โหกัดอย่างแรงผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเพราะว่าไอ้พวกนี้มันสู้กันก่อนหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะช้างไก่พืชเนี่ยมันกัดแรงกว่าเดิมเยอะเลยแต่พลังพลัง พลังต่อสู้มันเพิ่มขึ้นมาแค่หน่วยเดียวมันไม่น่าจะกัดแรงขึ้นขนาดนั้นนี่หว่า เออช่างมันฮะเอาล่ะมีตัวอะไรจะโอ้ผมเห็นอะไรก็ไม่รู้สีชมพูชมพูทางนั้น ไอหมูพิราบอยู่ตัวเดียวหรือเปล่า ถ้าใช่ก็เสร็จ เอาล่ะได้เวลาแก้แค้น ได้เวลาแก้แค้นละไอหมูพิราบมาวัดดาบฟาร์มนบไม่ใช่หมูพิราบ หมูตัวอะไรเนี่ย ไอ้ไก่ ไก่ยาวๆมันคือตัวอะไรเนี่ยเพื่อนโอ้ เกิดมา เออมันคือตัว Galloping Chicken ไก่ม้าไก่แบบควบวะไก่ควบ ชื่อแต่ละตัวอ่าเป็นอาหารในช้างไก่พืชกูซะแต่ไอเดียดีอยู่นะโอ้ เฮ้ย ปากผมพลังใช้ได้ว่ะอ่าเสร็จกูอ่าช้างไก่พืชกัดมันกัดมันเออนั่นแหละเอามาให้หมด Feather Red ขนสีแดงอืม น่าสนใจแฮะคุณสมบัติเมื่อกี้เป็นแบบไก่ยาวๆน่าสนว่ะไม่แน่ผมอาจจะพัฒนาไอ้ หุ่นมุมช้างนั่นให้มันดีกว่าเดิมก็ได้ผมลืมชื่อมันเลยนะฮะแต่ช่างมันเถอะ อะไรอันนี้คืออะไรเนี่ยอื้ออื้ออื้อแมงมุมเออผมไม่อยากได้ชิ้นส่วนไอ้ตัวนั้นเลยแฮะเอาล่ะผมจะเลี้ยงมันไปก่อนแล้วกันแต่ก็อยากเก็บเวลให้สัตว์พวกนี้นะอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันพ่นใหญ่ได้มันพ่นใหญ่เหรอฮะมันพ่นใหญ่ช้างไก่เพื่อนกัดมาลูกพ่อ เย้ โหดกว่าเดิมเยอะเลยว่ะ Mark Two เนี่ยดูความสามารถดิสิ เอาล่ะก็ไหนๆเจ้าบ้านก็ตายแล้วแหละฮะได้เวลาแดกไข่มัน <laughs> เร็วมากกูเร็วจริงๆเร็วเร็วแบบชั่วมาก เออเออ มาช่วยพ่อหน่อยลูกเออนั่น อืม ช้างไก่พืชช้างไก่พืชเนี่ยมันกินอะไรมันกิน มันกินพืชหรือว่ากินเนื้อวะเนี่ย สิ่งมีชีวิตที่ผมสร้างผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันกินอะไรเวรกรรมกูนี่เป็นเอ่อพระเจ้าที่ดีเหลือเกินเอาล่ะผมเห็นเหยื่ออยู่ตรงนั้นละฮะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นตัวอะไรแต่น่าจะใช้ได้อยู่ หมาเหรอแมวเหรอ ตัวอะไรวะ ขอดูหน่อย อ๋อหมากับแมวผสมกันเสร็จกู Yo what's up man มี chicken แกงแกงไก่รู้จักคุยกันเปล่า เอาเอาขวัญกูซะงั้นแมวแมวแมวหมาแมวหมา fucking cat dog อู้กระโดดสูงดิเว้ยขอขายได้เปล่าเพื่อน อ่าหุ่นมุมไก่ห้าพัน เออไม่กระโดดไปกระโดดมากัดยากสัตว์ตัวเนี้ย โอ้ ช้างไก่พืชหมดแรง กูก็จะหมดแรงแล้วเนี่ยกูเรียกชื่อไม่เรียกยาก ผมตั้งชื่อสั้นๆได้ไหมแบบมะยมมะเหมี่ยวน้องฟางน้องปิมอะไรเงี้ยเออดูสิโอ้โหตายตายตายมึงหุ่นมุมไก่ยี่หอยหลอดมึงก็กระจะคล่องแคล่วว่องไวไปไหนวะเนี่ย แคทด็อกแมวหมาจริงด้วย อร่อยเลยสิท่า แม่ อ่ะ ไอ้ช้างไก่เพื่อนมากินเนื้อนี่เนาะอ่ะล่ะหวังว่าตรงนี้คงจะเป็นรังของ cat dog นะ yes yes วัตถุดิบ ชิ้นส่วนเอามาให้หมดเอามาให้หมดอ่ะล่ะขอดูซิในตัวมีอะไรบ้างในตัวแทบไม่มีอะไรเลยแจ่ม นี่กูเก็บได้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของกู ไอ้หุ่มมุมไก่จะได้เปลี่ยนร่างละขอขาเยอะๆอ่าล่ะช้างไก่พืชเรากลับแคมป์แล้วก็ไปแก้ไขน้องเองดีกว่าน้องเองมันพิการมากผอมก็ผอม เออขี้โรคก็ขี้โรคอ่าล่ะผมว่านี่น่าจะพอสำหรับการ perfect สัตว์ประหลาดแฟรงเกนสไตน์อีกตัวหนึ่งของผมแล้วล่ะฮะที่จริงอยากได้ปากหมาอยู่นะแต่แบบไม่ดอกปากหมาเลยเว้ยอ่าอ่าล่ะเองคงต้องใช้แบบเดิมไปก่อนละเพื่อน ขอ edit นะ กูจะ edit มึงกูจะเปลี่ยนแปลงร่างมึงอีหอย เอาล่ะโละทุกอย่างที่ยังไงเนี่ย อ๋อดึงคอออกเราจะเริ่มจากสร้างต้นแบบเลยฮะต้นแบบก็คือแมว อู้ชิ้นใหญ่ดีเว้ยคราวนี้ผมจะลองสร้างสูงดูแล้วกันเฮ้ยมีปากแมวอยู่นี่หว่าแจ่มเลยทีนี้ผมสร้างแมวได้แล้วพระเจ้าช่วยท่านี่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดที่ผมเคยเห็นผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงละกูสร้างไปได้ไงวะเนี่ยตัวนี้เนี่ย การมีอยู่ การมีอยู่คือความเจ็บปวดความเจ็บปวดคือการหายใจ อย่ามองหน้ากูอย่างนั้นเพื่อนยิ่งมองหน้ากูก็ยิ่งรู้สึกผิด ผมอยากสร้างให้เยอะกว่านี้นะแต่ผมถึง limit แล้วผมสร้างได้แค่นี้แหละเอาล่ะตัวนี้ชื่อว่าแมวหอคอยนะครับ กูสงสารตัวตนมึงจริงๆเลยเพื่อนเดี๋ยวผม up level แล้วเราน่าจะสร้างสัตว์แจ่มได้กว่านี้แต่ตอนนี้เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกันเอา ล่ะแมวหอคอยลูกพ่อ สวยสดงดงามมาก โอ้ตายกูตาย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 ตอนทำไปทำไปขำไปกูเกือบตาย เออแหละโอเคผมต้องทำที่ขี่ใช่ปะที่ขี่ใช้เอ่อไวน์สิบอันโอเค easy store อดึงไวน์ ครับ เยี่ยม เอาล่ะมาดิลูก ขอเบาะใส่หน่อย เออใส่ตรงนี้แล้วกันผมต้องการผมต้องการแบบอยู่สูงๆจะได้คุมมินี่ได้เอ้ยเดี๋ยวถ้าใส่เบาะผมไม่สามารถอันนี้ได้เลยนี่กูต้องเอาแมวกูออกชั้นหนึ่งอะเดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก็ได้หัวโล้นช่างมันวัดเดี๋ยวยังอุตส่าห์ยังอุตส่าห์ถึง limit อีกเหรอเนี่ยว่าตรงไหนออกได้อีกเนี่ยกลางหัวละกันเออนั่นโอ้โห พิการยิ่งกว่าเดิมอีกเออนั่นได้สักที แบบเดิมก็แย่พอแล้วตอนนี้ยิ่งกว่าเก่าอีกโอ้เพื่อนมึงสูงไปไหม <laughs> แล้วแบบมันเหมือนมีอะไรแปลกๆว่ะชิ้นส่วนไม่ตรงเนี่ย ทำอะไรเนี่ยช้างไก่เพื่อนกลับมาก่อนแม่มเอาล่ะเดี๋ยวเออขอซ่อมตัวนี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปจัดการเรื่องช้างไก่พืชวิ่งตามไก่ไปตรงนู้นฮะ เออเลียงไม่ตรงตาเขกูเออเดี๋ยวค่อยค่อยยังชั่วหน่อยไป่ะ น่าจะโอเคแล้วมั้งตอนเนี้ยโอ้โห my god เออดูตอนมากัดทีสิกระโดดกัดทีแบบกระโจนใส่อ่ะ ว้า สุดยอดว่ะ เออแล้วเองกินอะไรเป็นอาหารเนี่ยแมวหอคอยวิตาข้างล่างโคตรน่ารักเลยเว้ยตาช้างเนี่ยช้างไก่เพื่อนลูกเว้ยปากยังเหม็นเหมือนเดิมอีหอยหลอดเองกินอะไรวะ กินเนื้อป่ะ ลองกินดูกินอะไรดิดู เออกินเนื้อเว้ยค่อยชั่วหน่อยเองกินเนื้อเหมือนกันทั้งคู่เอาล่ะเดี๋ยวผมทำหอกดีกว่าไว้ช่วยสองตัวนี้ตีด้วยฮะผมไม่อยากเป็นแบบเออเป็นผู้ปกครองที่อู้งานแล้วปล่อยให้ลูกไปทำงานแทนเดี๋ยวโดนเอ่อกล่าวหาว่าใช้แรงงานเด็กอีกไปประจนภัยกันดีกว่าในระหว่างที่วิ่งไปก็หาพวกหาพืชไปด้วยโอ้ไอ้เวนี่ได้เวลาแก้แค้นมานี่มานี่มานี่ช้างไก่พืชเอาล่ะ หวัดดีเพื่อนได้เวลาพวกกูแก้แค้นละครั้งที่แล้วทำอะไรไว้ฮะมานี่ เออไอหมูพิราบตายเจ็บปวดทรมาน dead dead to all dead to you ไม่ใช่ให้ไปกัดต้นไม้เออนั่นเอาตาย dead กาก ก็ยังชั่วหน่อยเก่งขึ้นเยอะเลยว่ะ ดีกว่าร่างเมื่อกี้เยอะเลยร่างนี้เอาล่ะปาขอเก็บของก่อน ไม่ได้ชิ้นส่วนหมูเหรอเมื่อกี้เสียใจผิดหวังป่ะไปล่าวัตถุดิบดีกว่าอ่าช้างไก่พืชตามมาป่ะเยี่ยมตามมาฮะไอ้ช้างไก่พืช เอส เอ อันนี้สิบเอ็ดแข็งแกร่งกว่าแมวนี่เยอะเอาล่ะกูต้องการขาแมวเพิ่มกูต้องการขาแมวเพิ่ม แมวหอคอยกูต้องการขาเพิ่มสี่ขาไม่พอฟาร์ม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 ขาปูไว้ใช้ได้อยู่ขาปู ผมมีไอเดียเกี่ยวกับขาปูอยู่ฉะนั้นผมต้องการชิ้นส่วน เออ เออ ถึกจังวะ ถึกจัง ฆ่ามันช้างไก่พืชขอเก็บของก่อน ถึกมากอ่ะไอตัวเนี้ย ดูดิ ตั้งนานยังไม่ตายอีก ฮาวเป็นไปได้ยังไง โอ้เอาเอาสู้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  ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันลูก โอ้ตายตายตายวิ่ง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 ตามอยู่นั่นแหละ ผมควรทำนกหวีดแล้วก็มาเป่าเรียกพวกนี้ได้ละ ผมต้องเป่าเอ่อสร้างคำสั่งให้พวกนี้ได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันหายโอเค เอ่อ พวกเองทำอะไรกันอยู่นั่นวะเนี่ยกลับมานี่ลูกพ่อ ขอบใจสำหรับชิ้นส่วนนะแต่บางครั้งมึงก็ไม่ต้องลงทุนกันขนาดนี้ก็ได้ห่วย ขาแมงมุมทิ้งไปเลยอะไรเกี่ยวกับแมงมุมทิ้งให้หมดฮะ ได้ตาหมามาว่ะ จะได้อยู่ที่ผมพูดจริงๆเนี่ยผมเกลียดแมงมุมสุดๆเลย <laughs> ทิ้งๆไปเลยของเกี่ยวกับแมงมุมให้หมดเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวเราเดินเอาดีกว่าเด็กๆเอ๊ะ เอ๊ะ โอ้แต่แบบเดินเอา damage น้อยมากแม่ม ตีนู่นนี่นั่นไม่ค่อยแตกเลยเว้ยเดินเอาเนี่ย อี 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 มาช่วยดิให้เอออู้ไก่บักเอฟเลยตัวนั้นช้างไก่พืช แมวแมวหอคอยก็ได้มานี่ลูกทำไมแต่ละตัวกูสามพยางค์หมดเลยกู เรียกชื่อจนจะหมดลมแล้วเนี่ยจะหมดลมโอ้ไก่แบบมีไก่มีกล้ามว่ะ แค่ แม่เจ้า Robo Chicken ไก่หุ่นยนต์มา ช่วยกูด้วย แล้วมันเถื่อนด้วยนั่นน่ะมันโหดด้วยนั่นนั่นดูอะ เลือดอย่างเยอะ เอาสิเอาสิมาช่วยสามลุมสามลุมโอ้ อย่างโหดเลยแม่ม โอ้ แทงตูดมันแทงตูดมันเออนั่น เออ เออ เออไม่ตายสักที อย่างหนาต้องให้แมวหอคอยมาช่วยตีอีกแรงอ่ะช้างไก่เพื่อไก่ตัวที่สองตัวไม่ไหวว่ะตาย แม่มกลัวจะตาย เออ อ่ะช้างไก่พืชเอาอาหารไปกินไหมลูก ฟิตอ๋อน่าสงสาร จ้าจ้ารู้ว่าเจ็บ Inventory full ability อะไรวะเมื่อกี้ที่หยิบ ที่หยิบมาเมื่อกี้คืออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันช่างมาเถอะเอ่อตอนนี้ bud seed คงไม่ต้องเก็บพวกนี้ไว้หรอก Spider Eye fuck this shit นี่มีแต่ชิ้นส่วนไก่เท่านั้นเลยเหรอเนี่ยแต่ทำไมมันเถื่อนจังวะมันไก่อะไรของมันวะน่ะเมื่อกี้เอาล่ะมา ถึงที่เปิดกว้างแล้วฮะตรงนี้ผมว่าผมน่าจะแบบมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ชัดเจน กลิ่นของอากาศสดชื่นจริงๆเลยเอาล่ะผมต้องการอัปเกรดให้เยอะขึ้นฉะนั้นผมอาจจะต้องเข้าไปในโบราณสถานว่าเองกิฟฟอนปะนั่น ค่อนข้างธรรมดาเลยให้ไอตัวนั้นเออแงช่างมันสัตว์ปกติธรรมดาไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ผมต้องการตัวแปลกๆทั้งหลายฮะ เอาล่ะลองไปดูในวัดนั้นแล้วกันผมว่าวัดนั้นคงไม่เจอตัวโหดจัดนะนะไม่งั้นจะสู้วัดเดบ เอ่อลูกๆรออยู่กันรอกันอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ Go position cancel command follow เออไปยืนกันอยู่ตรงนู้นแล้วก็อยู่นิ่งๆเงียบๆล่ะขอไปดูตรงนู้นแป๊บหนึ่งว่ากี้คืออะไร โอ้ my god อ่ะล่ะเขากำลังสู้กันอยู่อ่ะตามมาดิลูก ถ้าเราไปเจือกเราอาจจะมีสิทธิ์ ได้เวลาช่วยเขารู้แล้วว่าการสู้แบบกูเนี่ยเขาสู้กันยังไง โอ้ ตัวอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้สู้กันฮะปลาหมึกหมู กับ กอบบินล่ะ What the hell are you guys อ่าตอนมันสู้กันอยู่นี่แหละหลอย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 กูต้องหลอยกูต้องหลอย เออ กัดมันกัดมันเออนั่นแหละหลอยหลอยหลอย อุ้ยไอ้พวกนี้โหดไอ้พวกนี้โหดไอ้พวกนี้โหดแมวโหด วิ่งวิ่งไอ้พวกปลาหมึกนี่อย่างเถื่อนเลยลูก วิ่งลาน God fucking damn it อ่าโดนสตันด้วยเออ เออเออกูขอโทษขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างบนเกาะนี้กูขอโทษไอ้สิ่งมีชีวิตอุบาทแล้วก็ตัวอะไรก็ตามที่แม่งอยู่บนเกาะนี้ เฮ้ เฮ้ I'm dead I'm so dead man Well ก็ ยินดีที่ได้พบกันใหม่นะลูก เมื่อกี้คืออะไรเกิดอะไรขึ้นวะโอ้โห สภาพสถานการณ์ เวนแย่มากเลยลูกเอาล่ะก็เดี๋ยวผมขอพักก่อนแล้วกันตอนนี้ฮะผมอาจจะต้องฟาร์มของแล้วก็ศึกษาเรื่องเกมนี่อีกนิดนึงถึงจะกลับมาเล่นใหม่ได้นะไม่แน่ผมอาจจะไปเล่น Minecraft ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานี่ต่อแต่สนุกไหมก็สนุกดีฮะได้เสียงฮาเยอะแยะเลย แต่ละตัวไม่มีแต่สัตว์ประหลาดทั้งนั้นเลยกูจะบ้าตายกับเกมนี้หัวเราะจะปวดหัวเลยอ่ะตอนเจอไอ้ไก่ โอ้ไอ้ไก่ที่มันล่ำๆอ่ะ เอาล่ะก็เดี๋ยวผมพักตอนนี้ไปก่อนแล้วกันครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยมันช่วยได้เยอะเลยเราจะได้มีคนมาตามดูคลิปแบบนี้ช่วยกันเพลิดเพลินกันได้เยอะๆครับผมสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายฮะ